อยากเปลี่ยนนามสกุลของคุณแหม่มพิมานรำครับ เอาละเพลงนี้ขอเปิดประมูลที่ 80 คะแนนครับ เริ่มประมูลครับ
เท่าไหร่วะ
หนูนา
81 ค่ะ
81 ครับ นิว
82 ค่ะ
82 ไอ
84 ค่ะ
84 ครับ
87 ค่ะ
หนูนา 87
เท่าไหร่
87 ครั้งที่ 1
ก็พอจะอดทนไหว
87 ครั้งที่ 2
ถูอายอะน่าจะเอา
87 ครั้งที่ 3 ครับเพลงนี้เป็นของหนูนาครับ
คบกันมานานไม่ยอมให้ใช้นามสกุลรักและชุลมุนก็พอจะอดทนไหว มารักเธอจนเกินพอใจ ทำใจว่าเราจะต้องขาดทุน ซิกแซกไปเป็นเดือนเคลื่อนเคลื่อนไปเป็นปีบอกแต่งปีนี้แล้วเลื่อนไปแต่งปีโน้นปีไหนตัวฉันก็ยอมพ่อคุณขาดทุนฉันคงไม่ยอมขาดเธอ บ้านเนื้อก็แต่งไปแล้วฉันยังเป็นแมวนอนมา บ้านใต้ก็มันปีนี้ ฉันเป็นยีซีนอนซา เสียงขันมากผ่านมา ฉันต้องภาวะคอยกา คบกันมานานเวลายิ่งผ่านไปไกล รับรักไปทำไมเธอยังไม่กล้าเสนอค่าดองฉันยอมให้พันนะเธอ แต่เธอต้องยอมยกขันหมากมา อ้าว รำวงกันหน่อยนะจ๊ะ ทางนี้ละจ๊ะ ง่วงนอนกันหรือยัง คบกันมานานไม่ยอมให้ใช้นามสกุลรักเละชุลมุนก็พอจะอดทนไหว มารักเธอจนเกินพอใจทำใจว่าเราจะต้องขาดทุน ซิกแซกไปเป็นเดือนเคลื่อนเคลื่อนไปเป็นปีบอกแต่งปีนี้แล้วเลื่อนไปแต่งปีโน้นปีไหนตัวฉันก็ยอมพอคุณขาดทุนฉันคงไม่ยอมขาดเธอ บ้านเนื้อก็แต่งไปแล้วฉันยังเป็นแมวนอนมา วันไปก็มันปีนี้ ฉันเป็นยายสีนอนซา เสียงขันมากผ่านมา ฉันต้องภาวะคอยกา คบกันมานานเวลายิ่งผ่านไปไกล รับรักไปทำไมเธอยังไม่กล้าเสนอค่าดองฉันยอมให้พันนะเธอ แต่เธอต้องยอมยกขันหมากมา
ขอบคุณค่ะ
ได้ความม่วนเวอร์เลยค่ะคือสนุกมากค่ะรอบนี้พี่หนูนาคือ
อืม
มันรู้แล้วคือ มันเข้ากันกับบุคลิกของพี่หนูนา
อืม
คนดูอย่างเราก็สบายๆไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมคิดว่ามันเหมือนเป็นคอนเสิร์ตของพี่หนูนาเองอะครับผมแบบชวน
อืม
อืม
คนเต้นอะไรแบบนี้มันดูมีความสุขมากๆเลยนะครับแล้วก็อินตามไปด้วยอะครับ
หนูทำให้อายเต้นได้อะเก่งอะ
<chuckles>
ภูมิใจค่ะ
คนนั้นเขาเต้นซะที่ไหนอะปกติเขาไม่เต้นอะไรอย่างเงี้ยเออวันนี้หนูทำได้ดีพี่ตั๊กชอบมากแล้วก็สนุกไปกับหนูมากๆเลยเก่งมากค่ะ
ขอบคุณมากๆค่ะ
เป้าหมายอยู่ที่ 87 คะแนนเพื่อเงิน 7,000 บาท และคะแนนจากระบบ
เจ็ด
AI ของหนูนาคือ
อืม
คราวที่แล้วพลาดไปแค่คะแนนเดียว
<laughs> เฮ้ยขอให้ได้
และคะแนนจากระบบ AI คือ
ได้ ได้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 
95 คะแนนโอ้โห สูงที่สุดในวันนี้เลยครับสูงมากๆเลย 95 คะแนน เพราะฉะนั้นนะครับทำสำเร็จรับเงินรางวัลสะสม 7,000 บาท
สุดยอดมาก
ZENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.